สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคลิปนี้มาดึกมากครับห้าทุ่มเศษ สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเกี่ยวกับเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ของอสมครับ จะมีการขยายการจ่ายห้าร้อย ออกไปอีกหกเดือนครับ เดิม เงินอสมได้ถึงกันยาหกสี่ ซึ่งของเดือนกันยายนหกสี่ได้ไปแล้วเมื่อสิบแปดตุลาคมหกสี่นะครับ แต่วันนี้มีข่าวความคืบหน้าว่าจะมีการจ่ายต่อไปอีกหกเดือน โดยวันนี้วันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีครับ นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี บอกจะอนุมัติจ่ายต่ออสมห้าร้อยอีกหกเดือน คือตั้งแต่เดือนตุลาคมหกสี่ไปจนถึงเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารวมหกเดือนนะครับ ซึ่งขณะนี้ขั้นตอน อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับหรือคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการนะครับกำลังพิจารณาอยู่ เมื่อคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการพิจารณาแล้วเสร็จ ก็จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.และเมื่อเข้าที่ประชุมครม.แล้วครม.อนุมัติพี่น้องอสม.ก็จะได้หกเดือน โดยจะได้เริ่มตั้งแต่ตุลาหกสี่ ไปจนถึงเดือนมีนาคมหกห้าอันนี้ก็เป็นข่าวความคืบหน้านะครับพี่น้องอสมรออีกสักนิดนะครับคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการกำลังพิจารณาอยู่เมื่อพิจารณาแล้วเสร็จ คาดว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และจะอนุมัติพี่น้องก็จะได้ ค่าตอบแทนห้าร้อยติดต่อกันอีกหกเดือนเป็นของขวัญปีใหม่ครับรออีกสักนิด เดี๋ยวได้ยินข่าวดีแน่เดือนธันวาคมนี้เข้าครม.ครับ สวัสดีครับ